อีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ได้รับอานิสงส์ในช่วงตรุษจีนเหมือนกันนะครับทำให้เมื่อวานเนี่ยมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือว่า CPF นะครับก็มีการคาดการณ์แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ของปีที่ผ่านมา ยังเติบโตโดดเด่นสุดในกลุ่มปศุสัตว์และยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งระหว่างวันนะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นไปสูงสุดปิดที่ ยี่สิบสาม บาทต่อหุ้นเพิ่มขึ้น แปดสิบ สตางค์นะครับ
อือฮึ
ด้วยมูลค่าการซื้อขายรวมเมื่อวานนี้เนี่ยประมาณ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท โดย CPF นะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการบริษัทเพื่ออนุมัติงบการเงินปี หกเจ็ด และแจ้งงบการเงินเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
อ๋อปลายเดือนไปปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับมีการประเมินกำไรสุทธิในไตรมาสสี่ของ
ครับ
CPF นะครับว่าคาดว่าจะออกมาที่ สามพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับก็
อืม
เมื่อเทียบกับปี สองร้อยหกสิบหก เอ่อไตรมาสสี่ของปี หกหก เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านก็เท่ากับว่าเติบโตถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับขณะเดียวกันนะฮะแนวโน้มไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะครับก็คาดว่าอัตรากำไรจะสูงขึ้นต่อเนื่องจากแนวโน้มราคาปศุสัตว์ที่ยังคงเป็นบวกต่อเนื่องนะครับโดยในเดือนมกราคมนี้นะครับปรากฏว่าราคาทั้งไก่และหมูนะครับทั้งใน ทั้งในประเทศบ้านเราเองและก็เวียดนามเนี่ยกลับมาฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งหลังจากที่ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงต่ำสุดในช่วงของไตรมาสสี่ของปีที่แล้ว
ครับ
ทั้งนี้มองว่า CPF ยังคงเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มปศุสัตว์แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย
อืม
สามสิบ บาท อัพไซด์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
อ่าสามศูนย์สามศูนย์
้
นะฮะ
ครับ
ราคาเป้าหมาย สามสิบ บาท อัพไซด์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าราคาล่าสุดเมื่อวานอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท แต่ถ้าดูในแง่ของความเคลื่อนไหวในรอบ สองสาม วันทำการที่ผ่านมานะ
อืม
ราคาเริ่มกลับมาแล้วนะสำหรับตัวของ CPF อันนี้ก็ สอง วันเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
อ่าก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผลประกอบการถ้าออกมาตามคาดเออก็น่าสนใจเพราะลงมาลึกจริงๆนะ
ครับ
อัพไซด์บานเลยสำหรับ CPF นะครับ
นะครับ